สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
เมื่อช่วงที่แล้วนะครับ คุณปาก็พาเราไปช้อปปิ้งที่สะพานปลากรุงเทพกันมาแล้ว ได้ของเนี่ยมาเยอะแยะเลยครับ แต่ละอย่างเนี่ยน่ากินทั้งนั้นเลยอะ และตอนนี้ก็ได้เวลาที่ทางร้านหัวปลาหม้อไฟ จะต้องมาเตรียมของกันแล้วล่ะครับ นั่นไงล่ะครับ รถส่งของมาถึงที่ร้านแล้ว
นี่เป็นรถ จาก มาส่งกระพงนะคะก็หลังจากที่เราไปสะพานปลามาเรียบร้อยเขาก็จะมาส่งของให้นะคะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราลองดูกันดีกว่าว่ามาตรฐานของ7ขีดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ลงเลยค่ะ รับปลาด้วยเด้ นะคะก็เวลาเราลงเนี่ยเราจะชั่งเต็มๆเลยนะคะก็ ตัวเข่งเนี่ยจะหนักประมาณ3โลเราจะรู้กันอยู่แล้วนะคะเวลาเอาปลาลงเนี่ยค่ะเขาก็จะลงรวดเดียวเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นปลามาตรฐานไซส์ที่เขาคัดมาให้ก่อนที่จะมาถึงเราแล้วแต่เวลาเราลงเนี่ยเด็กของเราอะค่ะก็ต้องดูอยู่ดีว่าไซส์ที่เราเอามาเนี่ยได้มาตรฐานของที่เราไหมเพราะว่าถ้าไม่ได้ณวันนั้นเราจะตีคืนเลยค่ะเราจะไม่ค้างเพราะว่าเอามาเราก็ไม่ใช้อยู่ดีนะคะ วันนี้30โลเราก็จะมาดูกันเพราะว่า เด็กเขาจะต้องทำเป็นแร่เอาไว้ทอดปลากระพงทอดราดน้ำปลาค่ะนะคะส่วนอีกทำแบบหนึ่งก็คือทำหั่นนะคะก็จะเป็นนึ่งค่ะพวกนึ่งอะไรพวกนี้ค่ะส่วนอีกส่วนหนึ่งปลาอีกส่วนหนึ่งเราก็จะต้องเก็บไว้ในตู้ค่ะเพื่อเอาไว้เผานะคะพอลูกค้าสั่งเราค่อยๆมาลอกเกล็ดนะคะ ปลาตอนนี้นะคะก็ลงกิโลเอ่ย29โลนะคะ รวมถัง ค่ะแล้วเขาก็จะมาลงพามาส่งตรงที่เป็นอ่างที่เราเตรียมไว้ นะคะ ก็ปลาเนี้ยค่ะอย่างที่บอกมันต้องเป็นปลาเป็นค่ะมันจะยังไงมันก็ ถึงเราวันนี้เราใช้ไม่หมดนะคะ เราก็จะเก็บไว้ใช้พรุ่งนี้ได้เพราะว่าเราจะมีตัวออกซิเจนปลานะคะมันจะรู้ว่าปลาแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงนะคะเวลาเราลงแล้วเราจับมันเนี่ยมันจะหนีถ้ามันหนีเราถือว่าเป็นปลาแข็งแรงค่ะแล้วจะเก็บได้หลายวันนะคะ ปลาเนี่ยมันจะมาเนี่ยคือโอ้จะจับยากนิดนึง
โอ้ย
นี่
คุณปลาจับปลาสองมือมันไม่ดีนะครับโอ้ยเกี่ยวกันไหมเนี่ยจะบ้าหรือไง
ว้ายดึง มัน เนี่ยค่ะ ก็ถ้าเป็นไซส์7ตัวมันจะเป็นประมาณนี้เอ้ย7ขีดขอโทษค่ะถ้าเป็นไซส์7ขีดมันจะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วถ้ามันแข็งแรงเนี่ยมันก็จะดิ้นจากมือเราไปเราจะจับค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ถ้ามันเพิ่งลงเนี่ยมันจะเหมือนกับโดนน็อกมาแป๊บหนึ่งต้องรอให้มันฟื้นตัวถ้าอีกสักพักหนึ่งมันจะฟื้นตัวมันจะดิ้นทุกตัวค่ะ ค่ะก็จากหลังจากที่รถปลาไปนะคะก็จะเป็นของที่มาจากตลาดนะคะ
นั่น รถส่งของมาคันแล้วถอยยาวเลยลูกเพ่
ที่เราไปมาก็คือตลาดคลองเตยกับตลาดสี่มุมเมืองนะคะเขาก็จะไปไว้ที่คลังหัวหน้าแม่ครัวค่ะเขาก็จะมีบิลจากเด็กรถนะคะมารับของนะคะ
ชนเดี๋ยวผมบอกจะขำไปไหนนะแก
ก็จะมีของสดพวกผักแต่ละครัว ครัวไหนที่เขามีของเขาเขาจะมาเช็คของแล้วก็จะรับของไปนะคะ
แปลของบนรถเลยจ้ะ
แต่ละครัวเขาจะรับของรับออเดอร์ว่าตรงกันไหมของมาก็จะชั่งกิโลกันก่อนค่ะว่าโอเคสั่งไปแค่นี้ของมาครบไหม เดี๋ยวก็จะมายกกันนะคะ
ค่ะของในนี้ก็รวมไปด้วยผัก ผลไม้ของสดกุ้งหอยปูปลานะคะที่เราไปดูมากันจากที่สะพานปลาแล้วก็จะมีของบางอย่างอย่างเช่น ไข่ไก่หรือของแห้งบางตัวที่คลังเป็นคนเก็บสต็อกไว้อยู่แล้วนะคะก็จะเอามาด้วยพร้อมกันค่ะ นะคะ ของทุกตัวที่เราลงมาจากถึงเราจะชั่งมาจากคลังก็จริงแต่พอมาถึงที่นี่เราก็ต้องชั่งอีกอยู่ดีเพื่อให้ดูกันว่าบิลที่เราส่งอ่ะมันตรงกันไหมช่วยกันเช็คกันอีกทีนึงค่ะแล้วมันก็จะเป็นจุดบอร์ดอีกทีจุดที่เราดูได้อีกทีนึงว่าของที่ส่งมาค่ะจากร้านค้าโดยตรงเลยเนี่ยสดหรือไม่สดนะคะ
โอ้โห ของเพียบเลยพี่ๆพนักงานครับมาช่วยกันยกของเช็คของหน่อยครับ
ค่ะ นะคะก็เดี๋ยวหัวหน้าแม่ครัวจะเช็คตามปกตินะคะเราก็จะชั่ง
ค่ะ แกะปากถุงออกมาเลยชั่งก่อนแล้ว
ค่ะ ไก่ชั่ง
เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมมาถึงก็ต้องเช็ค
จ้ะ นะคะ
ชั่งกันอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ซื้อของจนมาถึงที่ร้านเนี่ยคุณผู้ชมจำได้ไหมครับว่าชั่งไปกี่รอบแล้วส่งคำตอบมาได้ที่เบอร์นี้นะไม่ใช่รายการบ้าหรือไง
ชั่งเอาขึ้นเลย ตามน้ำหนักตามจำนวนที่ส่งมาไหม ก็เป็นหอยแมงภู่นะคะ
รายการอาหารไม่ใช่เกมโชว์เพี้ยนไปเนี่ย
ค่ะชั่งติ๊กเลยอ่าฮะ คือวันนี้เท่าที่ดูของนะคะก็ไม่ได้เยอะมากอะไรเพราะว่าด้วยความที่ว่าของเราดูเหมือนไม่เยอะเพราะว่าเราสั่งทุกวันวันต่อวันเราจะไม่มีการค้างค่ะมันก็เลยเวลาของมาค่ะมันก็เลยจะทำให้ไม่เยอะมากเพราะว่าเมื่อวานก็ขายหมดแล้ววันรุ่งขึ้นเราก็จะได้ขายของสดต่อไป
ส่วนมากจะขายวันต่อวันนะคะจะไม่ค้างเอาไว้
นะคะ เสร็จแล้วก็จะมีพวกอย่างพวกหอยพูดง่ายอย่างหอยแครงหอยลายอะไรพวกนี้ค่ะ
ดึงขึ้นมาก่อนแช่น้ำ
เราจะค่อนข้างตายตัวนิดนึงจะประมาณ5โลถึง10โลนะคะแล้วถ้าของพวกนี้ไม่หมดก็จะเป็นกับข้าวพนักงานตอนกลางคืนไป นะคะ จะเป็นกุ้ง นะคะจะเป็นกุ้งแล้วก็ปลาค่ะ
ปลา เพราะว่าตัวเอกของที่ร้านคือหม้อไฟ
ปลาก็จะมี
ปลาเก๋าปลาจีนนี่คือจะสั่งเยอะเป็นพิเศษเพราะว่าทุกโต๊ะลูกค้าจะต้องทานทุกโต๊ะเลย ค่ะแต่ปลานี่จะหนักที่สุดแล้วก็เป็นพวกกุ้ง
ค่ะปลามันก็อย่างที่ในคลังจัดเตรียมมาเรียบร้อยแล้วก็คือปลาเก๋าเนี่ยจะเป็นปลาทะเลใช่ไหมคะซึ่งเราจะหั่นมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยที่นี่ก็มีหน้าที่เช็คแล้วเข้าตู้แล้วเตรียมขายอย่างเดียวนะคะส่วนปลาจีนเนี่ย น้องเขายังต้องเดี๋ยวปลาจีนลงก็คือน้องเขายังต้องเอามาหั่นเองด้วย เอาของขึ้นต่อเลยค่ะ ของส่วนใหญ่ เราต้องกบน้ำแข็งมาเกือบทั้งหมดนะคะเพราะว่าให้ความคงทนสดอยู่นะคะ ปลาที่ทำมาจากคลังเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะอย่างที่เห็นที่เราเห็นกันเมื่อกี้ก็คือเป็นปลาเก๋า
เดินอ้อมพี่ไป่ก็ได้อ้อมเดินอ้อมพี่ไป
ที ดูในคลังอะค่ะนะเพราะว่าปลาเก๋าตัวค่อนข้างใหญ่มันจะประมาณ10กว่าโล20โลที่เราไปทำมาอันนี้ก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กลงเพื่อง่ายกับการขนส่งแล้วก็เก็บไว้ในตู้นะคะอันนี้ของส่วนใหญ่จะเป็นการขายวันนี้ทั้งหมดนะคะ
เดินอ้อมพี่ไป
ค่ะ แล้วคลองเตยก็จะที่เราไปดูกันก็จะมีผัก ด้วยความที่ว่าอย่างที่ได้รู้กันนะคะว่าหัวปลามีหลายสาขาเบอร์ที่ติดเอาไว้ตามถุงตามอะไรพวกนี้ค่ะจะเป็นเบอร์บ่งบอกสาขาที่ของชิ้นนั้นจะไปส่งถึงร้านนั้น
อันนี้อะไร แกะมา
อย่างอันนี้ก็เป็นหอยกระบอกค่ะ อันนี้เขาจะทำมาเป็นแพ็คค่ะเรามาถึงเราก็ลงน้ำล้างนะคะมันจะสดอยู่เพราะบางทีมันก็จะมีหอยกระบอกที่แบบล้างมาเรียบร้อยแล้วซึ่งอันนั้นจะไม่ค่อยสดนะคะเราก็เลยต้องเลือกคุณภาพของนิดนึง
เพราะว่าของพวกนี้มีเปลือกมีอะไรมันจะสดกว่า
โอโอโอละนอโอละนอโอโอละนอ โอโอโอละนอโอละนอโอโอละนอ
ของบางตัวที่เขามาส่งเรานะคะก็จะโปะน้ำแข็งมาพร้อมกัน
ที่เจ้าตรงเข้ามาคักพอคอยหน้าหักซิมิซิมิ
เลยทีเดียวนะคะ
และที่หยับมาไกลๆคืออย่างในใจซิมิซิมิ
ต่อ
มานั่งพอวอแผ่แวคือหลอกคักแท้เบิงตีเบิงตีมันเขินได้ละมันเขินได้ละงูงี้งูงี้งูงี้
ค่ะ ก็ของวันนี้ก็
เที่ยวมาเที่ยวไปสู่มือเฮ็ดคือมานั่งแนมตา
ลง
นี่ก็เป็นพวกกุ้ง
มาเท่านี้ อย่างพวกนี้เป็นกุ้งอันนี้5โลค่ะกุ้งตัวเล็กเราเอามาทำทอดมันกุ้งนะคะโอคะที่เราไปดูกันที่สะพานปลาที่มันเป็นทั้งกระบะเลยนะคะ ก็นะคะของวัตถุดิบก็ลงก็มีประมาณเท่านี้นะคะยังไงเดี๋ยวเราไปดูการเตรียมของของน้องเขาต่อเลยละกัน
เมื่อลงของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาที่จะต้องเอาวัตถุดิบเหล่านี้ไปเตรียมเพื่อทำเมนูต่างๆของร้านแล้วล่ะครับพี่ๆพนักงานครัวเนี่ยก็เริ่มหัวปั่นวุ่นวายกันแล้วล่ะครับใครล้างก็ล้างไปใครต้องเอาของจัดเข้าตู้ก็จัดไปเรียกว่าแต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่ของตัวเองล่ะครับ
นี่คือขั้นตอนของการเตรียมผักกระเฉดที่ว่าจะไปขายให้กับลูกค้านะคะเด็กพนักงานก็ต้องเอามานั่งเด็ดกันทีละก้านละก้านนะคะ ส่วนที่ร้านเนี่ยเด็ดผักกระเฉดนะคะจะเอาตรงยอดอ่อนๆค่ะส่วนข้างล่างจากตรงนี้ไปแล้วเนี่ยที่ร้านจะไม่เอานะคะ
ผักกระเฉดนี่ใช้แค่ยอดแบบไม่เสียดายส่วนที่เหลือกันเลยครับเพื่อความกรุบกรอบเวลาเคี้ยวนั่นเอง
แค่กิ่งหนึ่งอย่างเนี้ยที่ร้านใช้แค่นี้เอง ใช้นะคะตรงที่เหลือตรงนี้ทางร้านก็จะเอาออกนะแล้วพอจะเอาส่วนของยอดขายให้ลูกค้าเท่านั้นเองเพราะว่ากิ่งหนึ่งเนี่ย หรือว่าแค่กำหนึ่งก็พอค่ะเด็ดออกมาแล้วเนี่ยได้นิดเดียวเพราะเอาที่ร้านจะขายเน้นผักกระเฉดเอาค่ะขายแต่ยอดๆเท่านั้นนะคะ ที่ร้านนี้ก็ฮิตผักกระเฉดเหมือนกันค่ะกุ้งที่เมื่อกี้เอาให้ดูที่สำหรับว่าจะผัดให้ลูกค้านะคะมันก็เป็นอีกไซส์หนึ่งนะคะส่วนไซส์นี้นะคะ จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยอันนี้กุ้งแชบ๊วยนะคะ กุ้งนี้ค่ะจะใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเอาไว้สำหรับอบวุ้นเส้นค่ะ อันนี้เราก็คัดไซส์เหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่ให้เล็กเกินไป เวลาจะอบให้ลูกค้าอันนี้คือกุ้งแชบ๊วยนะคะ จะอบให้ลูกค้า ใส่หม้อดินนะคะอบวุ้นเส้นอบเกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะใช้กุ้งไซส์นี้นะคะ เพราะว่าที่ร้านจะมีกุ้งกันหลายไซส์แบ่งกันไปว่าไซส์นี้นะไว้สำหรับผัดไซส์นี้นะสำหรับอบวุ้นเส้นให้ลูกค้าอบเกลือให้ลูกค้าจะแบ่งเป็นไซส์ๆไป
สาเหตุที่หัวปลาช่องนนทรีเนี่ยยังคงรสชาติความอร่อยเหมือนเดิมแบบไม่เปลี่ยนแปลงนั่นก็เพราะการตวงเครื่องปรุงทุกสิ่งนี่เองล่ะครับคุณผู้ชมเมื่อตวงได้ส่วนผสมตามที่ต้องการแล้วก็มาคลุกคลุกให้เข้ากันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือทอดมันกุ้งกับทอดมันปลากรายเมนูขึ้นชื่ออีกอย่างของทางร้านครับซึ่งลูกค้ามาแล้วต้องสั่งนั่นเอง
คนหวยเด หมุนเอเล่บ่ค่อยเป็นท่าเป็นหมอลำกับหมอลำมานาทาบ่ค่อยเป็นท่า
แต่มาร้านหัวปลาหม้อไฟทั้งทีจะไม่เห็นขั้นตอนการทำหัวปลาเมนูขึ้นชื่อของร้านได้ยังไงล่ะครับแต่ของดีใครเขารีบให้ดูกันล่ะครับใจเย็นๆกันสักนิดหนึ่งพักจิบน้ำกันสักหน่อยช่วงหน้าได้ชมกันแน่นอนครับ
พินรูปรอออกมาโชว์ลวดลาย เร็วๆไวๆ
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333